สวัสดีครับอยู่กับผมเติ้ล ฟอร์มดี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 
เติ้ลฟอร์มดี วันนี้จะพาทุกคนไป
Okay.
ดูงัวนะครับท่านผู้ชม
นอนหลับอยู่นะ
งัว ขุนโพนยางคำมาดูมาดู ดู มีทั้งหมดมี ห้าตัวนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยตายตายแล้ว
ห้าตัว เพราะว่าตัวนี้มันมันได้ลูกนะครับท่านผู้ชม
ตายแล้วตาย
แต่ก่อนมันมีแค่ แต่ก่อนมันมีแค่สามตัวนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าตัวนี้มันคลอดมาแล้วก็เอาตัวนั้นมาครับท่านผู้ชม ตัวนั้นมาครับ เราก็มาดูกันท่านผู้ชม ตัวนี้ครับ ดูมันมองครับท่านผู้ชม ดูมันมอง ดูครับท่านผู้ชม เราก็มาดูทางนี้นะครับท่านผู้ชมพวกนี้ไม่รู้มันมาทำไมนะครับพวกนี้ พวกนี้มันมาทำไมครับคุณมาทำไมครับ
ครับ
คุณมาทำไมครับ
คุณคุณคือใครครับ
ผมผมไมค์กอล์ฟครับ
อันนี้จากช่องไมค์ก๊อฟนะครับนี่
คุณคือใคร
คุณคือใครครับ
คุณหมาครับคุณหมา
คุณคือใครครับ คุณคือใครครับ อย่าเอาดีสัตว์
เออตัดมาโป๊ะเลี้ยมแล้ว เลี้ยม
นี่นะครับดูแบบนี้ครับ
ที่กี่เคยรถ
คุณคือใคร
นี่มันเงาะนะครับมันเป็นที่อะไรครับ
คุณคือใครคุณคือ channel ครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ เราก็จบเพียงแค่นี้นะครับไอ้ครับ คนเดิมก็ลืมคนเดิมนะครับ
ก็เดิมครับผมมีรถเยอะเกินนะครับน้องๆให้ผมมารีวิวอีกแล้ว
รถเยอะครับ เจ้าของรถไม่มารีวิวครับแปลกนะครับ นะครับ เราก็จะมารีวิวครับ
คันนี้ก็จะเป็น เวฟเวฟร้อยเอสนะครับ
เวฟร้อยธรรมดานะครับคันนี้ครับ
เวฟร้อยเอสนะครับ
รถละลาครับตำรวจก็จับนะครับ ดูครับป้ายทะเบียนก็ไม่มี
ป้ายทะเบียนก็ไม่ใส่ครับรถผม
อืมป้ายทะเบียนก็ไม่มีนะครับรถบักนะฮะ
เดี๋ยวผมโหดครับ
รถบักช่องกัดน้อยๆนั่นละนี่มีอย่างหรอกคันนี้ฮะ
ไม่มีอะไรมากครับ
แต่งทะโลครับ อืม
ดู
แต่งทะโลนะครับแต่
ชุดหน้าก็จะเป็นเดิมหมดนะครับชุดหน้า
เดี๋ยว มันใส่ทำไมครับ อันนี้มันใส่ทำไม
ชุดหน้าข้างล่างก็จะเป็นเดิมหมดแต่ข้างบนเนี่ย
ดูครับดูกันผู้ชม เดิมๆหมดนะครับท่านผู้ชม
เดิมหมดครับ ข้างบนก็จะเป็นของแต่งทั่วไปฐานดำครับปั๊มฐานดำ
ดูครับก็มีแค่นี้แหละครับท่านผู้ชม
วันนี้ดูเนี่ยโอ้โห เพราะว่า
เราดูนะครับท่านผู้ชม
สเตอร์หน้าก็จะเป็นสิบสี่สามสิบครับ
เราก็จะมาดูสเตอร์นะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ
ลูก ลูกห้าหกชักห้าครับแคมตั้งหูแปดริ้ว
ก็มีแค่นี้แหละ
ก็ทั่วไปครับ เกียร์
เกียร์ทั่วไป
เกียร์ทั่วไปครับ
รถไม่ได้ล้างแต่มารีวิว
ไม่ได้ล้าง
เราก็จะมาฟังเสียงกันนะครับ
เนี่ย ฟังเสียงเหรอ
เราก็จะมาฟังเสียงกันนะท่านผู้ชม
นะครับ
เสียงเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม
ก็แค่นี้แหละครับ บินไม่ได้ครับ
มีแค่นี้แหละคันต่อไปครับคันไม่รู้คันที่อะไรครับ คันที่ คันที่สี่ตอนนี้ก็จะมารีวิวรถมึงก็ตั้งขาคู่เดียวไอสัตว์นี่คือจากช่องไมค์ก๊อฟนะครับ
สวัสดีครับ
มาดีรถมึงก็เจ้ามึงก็ลุกมาดี นี่ก็คือเว็บรุ่นอะไรวะ
สเมธโปร
สเมัทสเมัทรุ่นอะไรสเมัทอย่าง
สเมธโปร
สเมัทโปร
สิ่งแรกครับโคตรเทพครับ
รีวิวครับ
บางคนครับ
บางคนครับ
บางคนติดกาวนะครับ
<laughs> บางคนติดเกา
บางคนติดกาวครับ
ดูล้อดูมันก็
ยกล้อครับยกล้อแตกครับ
ยกล้อแตะครับ ไหล
ปอกแฮนครับ
โอเค
ทองแท้นะ คู่ละร้อย
คู่ละร้อย
<laughs> คู่ละร้อยครับ
คู่ละร้อยครับท่านผู้ชม
รูทองนะรูทองนะนี่
ดูทอง
ดูครับ
ดู
ดูครับนี่นี่
แล้วเวลา
ดูครับนี่ ของ บี เอส ดับเบิลยู นะครับนะครับไม่ได้จ่ายนะครับนี่
ของ ของตานกครับนกคือก็คือรัชโยของมักกะเจ้านะครับ
นกนกรัศโยครับ
นกรัชโยนะครับ
นกรัศโยครับ รูทองนะ
โถนะ
มีมีจุกครับจุกจุกจรวดครับ
จุก จุกจรวดนะครับท่านผู้ชม
จะบินเจลไปเตะขอบฟ้าครับ
ต่อไปครับต่อไปครับ
ต่อไปครับคัดครับมือคัดของ
มือคัดธรรมดาครับ
โซนิกครับ
อืม
คัดโซนิกนะครับเรือนไหมครับ ไม่ขึ้นนะครับกระโปงมากครับ
<laughs> เรือนไม่ไม่ขึ้น
แตกนะครับ
เรือนไม่ตาย
น็อตไทเทครับตัวละล้านไทเทแท้นะครับนี่น็อตไทเทครับ ข้างหลังครับโชคโชค ดูโชคกันครับ ไอ เอส นะครับ
ไปพิษนะครับเทนะครับ
เท เทลงกึ่งครับ
เทลงกึ่ง
เทลงกึ่งครับสเตอร์ครับเป็น
สตือ
สิบสี่ สามสิบห้าฟันนะครับ
สี่สิบห้าฟัน
ครับ มาต่ออันนี้เลยครับ อันนี้ก็เป็นมือลิงครับของอะไรไม่รู้ครับสีแดงๆครับปิงๆเลย
นี่ ปิงปิงครับ
ท่อครับท่อ
พอครับ
ท่อผ่าตลาดครับของร้อยยี่ห้าครับ
พอหนึ่งสองห้า ร้อยยี่ห้า
ดูคอท่อนะครับคอท่องูเหลี่ยมครับคอท่องูเหลี่ยม
ดูนะครับพอทอครับท่านผู้ชม
คอท่องูเหลี่ยม
ก็มีแค่นี้นะครับท่านผู้ชม
แค่นี้นะครับ บอกครับของฮอนด้า
เบาะของ Honda แต่
ขาดฮอนด้าเทครับขาดด้วย
ขาด แต่เป็นสมาร์ทนะครับคันนี้
อืม
แล้วก็
ชนหมาครับ ทำไมหรอก็จะชนหมา
<laughs> คือซ่องวันว่างอะเพราะ
มาลงว่า
เรื่องความดีก็จะมารีวิวรถตัวเองนะครับนี่ก็คือรถเรียบร้อยนะครับรถ ข้างห้างนะครับไม่มีอะไรครับดูครับดูสภาพครับท่านผู้ชม ดูดูมาดูครับมันก็ ดูโคมอันนี้นะครับท่านผู้ชม เห็นไหม มันก็ไม่มีนะครับรถไม่ลากนี่คือรถแบบอัน
ใช้งานครับใช้งาน
ใช้งานใช้งานแบบขนฝุ่นครับแบบอันไปตามตามไปให้ไปหน้านะท่านผู้ชมดูดูข้างหน้าดูครับมาดูข้างหน้าครับดูข้างหน้า
เห็นไปให้ไปนาครับ มันจะแตกแล้วครับมันแตกแล้ว
โอ้โห ดูนะครับท่านผู้ชม ดูดูดูมาดูด้านนี้ครับ
โอ้
มาดูครับท่านผู้ชมเห็นไหม
ดำ
ต่อตรงนะครับต่อตรงนะครับดูสวิตช์ครับเห็นไหมครับสวิตช์
แทงคอ
สวิตช์สวิตช์ ดูครับท่อก็ท่อเดิมๆครับก็มีแค่นี้แหละครับ
เริ่ม โอ้โหโอ้ย ใหญ่จัดอะ
ก็มีนะครับท่านผู้ชม ตัวแรงครับตัวแรงเห็นไหมพ่นสีก็พ่นเล่นๆนะครับไม่มีอะไรครับสีดำแต่ก่อนตัวนี้เป็นสีชมพูครับ
อะไรวะ แชมพูวันแววอะ
ชมพูแต่ก่อนคันนี้เป็นสีชมพูดำเดี๋ยวนี้ตะโดนแดดแล้วมันก็เป็น สีขาวนะครับท่านผู้ชม ก็มีแค่นี้นะครับท่านผู้ชม จบคลิปครับไปดูคันต่อไปครับไป
บรรณา Channel ครับ นี่ผมจะพาทุกคนมา
รีวิว
รีวิวรถ M S X
P M S X ครับ
S M S X S X นะครับเนี่ย
ไล่ไปแล้วครับไล่ไปแล้วครับ ไล่ไปแล้วครับ
ดูดูรอบคันนะครับ
โลโลครับดู
รถยังไม่ได้ล้างครับ ยังไม่ได้ล้าง เนี่ยมันก็อยากแตกๆเนี่ย รถใช้งานครับรถใช้งาน ใช้งานครับใช้งานนี่ใช้งาน
มันก็ไม่มีอะไรมากครับอะไรรถครับดูครับ
ดูสัก หน้าก็
ดูครับ
ดูชุดหน้า ไม่ก็ยังเป็นเนี่ยไม่ ดูกิโลดี
ปิดปิดปิด
ครับ มาดูชุดหน้ากันครับ
ดูสุดหน้าครับ คุณมาทำไมเขากำลังรีวิวรีวิวรถอยู่ไอสัตว์ เสียงดังแท้เฮ้ย
ตัดตัดออกนะตัด ตอนนี้ตัดออกแล้วตัดออก
เสียงดังเสียงดังโพดบักนะ
อันนี้ชุดหน้าครับนี่ เป็นปั๊มปั๊มเดิมครับ เดิมโรงงานเลย เดิมโรงงานมิชินครับมิชิน
ครับผมครับผม
สายถักก็สายถักเดิม
แต่ธรรมดาสาวเดิมรถเดิมๆ
ปั๊มก็ปั๊มเดิมครับปั๊มเดิม
ดูสติกเกอร์ครับดูสติกเกอร์
ส่วน นี่ครับช่างพี
สั่งพีทไหนครับไม่รู้ครับ
พีพีซีครับ ดูดิ คัดมันก็จะเป็นคัดแบมโบ้ครับ คัดแบมโบ้ตลาดทั่วไป นี่ซื้อมา
สั่งเอาจากลาซาด้า
เฉพาะลาซาด้าครับเฉพาะลาซาด้า ครับ
คุณมาทำไมเขาต้องรีวิวอยู่
รถผม รถผม
รถคุณทำไมไม่มีรีวิวให้บักนี่มารีวิวครับรถรถจะ
แล้ว ข้างข้างหลัง
นี่คือเจ้าของรถนะครับ
ขอบล้อ
แต่บักนี่มารีวิวนะครับ
ขอบล้อก็จะเป็น ของบันชัยนะครับ บ้านใจ ของบันชัยครับ
ขอบล้อของบันไซนะครับท่านผู้ชม
บันชัยครับบันชัย
ดูครับดูครับ
บันชัยครับของบันชัย
นี่คือของนะครับท่านผู้ชม
ชุดหลังก็ เดิมครับ เดิม
เดิมๆครับไม่ทำอะไรครับวัยรุ่นเขาก็อยากแต่งไปมั่วซั่วครับเพราะเงินนะครับท่านผู้ชม
ก็บันชัยอีกตัวหนึ่งครับอันนี้ซื้อมาประมาณ ดุ้งอะครับเนี่ยดุ้งแล้ว
เห็นไหมครับดุ้งนะครับท่านผู้ชม
ดุ้งแล้ว นี่ดุ้งแล้วครับเนี่ย
เห็นไหมครับนี่รถ
ดุ้งแล้วเนี่ย
โลกระจอกนะครับท่านผู้ชม
ดุ้งแล้ว
ดุ้งนะครับ
นะครับ
ก็มีแค่นี้แหละครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวสเต็ปก็จะเป็นห้าหกชักห้าครับ
อันนี้เลยครับช่างช่างช่างอะไรเนี่ยครับนี่
แคม แคมเต้าหู้แปดริ้วครับ
โอ้โห
ฟังเสียงดูก็ได้ครับ
ไม่อยากฟังครับไม่อยากฟัง ไม่มีนะครับปิดปิดครับปิดปิด
ก็ แค่นี้ครับ
แค่นี้นะครับท่านผู้ชม
ไม่อยากเบิ้ลครับอยู่ในชุมชน
อยู่ในชุมชนไม่อยากเบิ้ลนะครับ
ป้ายทะเบียนก็หนึ่งกรสกลนคร
เดี๋ยวตำรวจจับ
สองหกแปดนะครับ
เดี๋ยวตำรวจจับนะครับท่านผู้ชม
จับได้เลยครับ
มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผู้ชม
ครับแค่นี้มันก็มีแค่นี้ครับ
เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวรถชนหัวครับท่านผู้ชม
นี่รถสทุนหมาครับรถสทุน เกิน รถสทุน อ้าวก็
เจ้าของรถมาทำไมครับไม่รีวิวครับไอ้เหี้ยนี่คือเจ้าของรถนะครับ
นี่อุบลเป็นเจ้าของไอ้นี่ครับเจ้าของ
ซ่องไม้ก๊อฟนะครับท่านผู้ชม
นะครับ
แสดงแสดงไอ้สัตว์เจ้าของรถโอ้โห ทำข่วยแล้วครับเจ้าของรถมั่วซั่วครับโอ้ บ๊ายบายครับจบคลิปจบคลิป